มาฮอดก็เจอเห็ดเป็นฝูงค่ะเพิ่งเพิ่งเริ่มเดินทางนั่นคือทางไงเนาะค่ะ เรามีเพื่อนร่วมเดินทางด้วย เจออะไรจ๊ะ เราก็จะเดินจะเดินเข้าไปข้างในก่อนเหรอเข้าไปข้างในก่อนเถอะจังค่อยย่างออกมา ไปไปย่างไปน้ำเขาก่อนจังค่อยออกมา เออ หาหาเห็ดค่ะ
เดี๋ยวอ้าวมาแล้วอีกหนึ่งสาว
<laughs> เอามีคนหลงป่า
เออคนหลงป่าใช่ไหม
<laughs> เราเราเราจะมาเราจะขอแนะนำ Easy Easy หยังก่อฟาร์ม
อีสิ่งรูฟาร์มค่ะ
อีซิงรูฟาร์มซื้อพี่หยังกา
ผู้ใด อ้อค่ะ
พี่อ้อเด้อค่ะ เด้อเป็นเจ้าของฟาร์มสตรอเบอรี่ข่อยกับฟาร์มสตรอเบอรี่คือกันกับฟาร์มสุขเด้อค่ะเด้อ
ฟาร์มสุข
เออบ่ไกลบ่ไกลจากวัด oh my god ข่อยเห็นเห็ด โอ้ทาราทาราพาแม่มาหาเห็ดปฏิโท
แซ่บอยู่นะ
ใหญ่ กูหนาข่อยนี่คือห้าดาวนะคะ อร่อยมากแต่ค่ะ แต่เราจะเก็บไหมเราไม่เก็บค่ะค่ะ เขาสิตามท่าล่าไปเด้อค่ะท่าล่าผ้าหมุนเข้าไปหาเห็ดนี่คือป่านะคะ ป่า ไปเห็นเห็ดอย่าทำฝ่าเก็บเด้อเอิญก่อน หยุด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 สิบอกวิธีการเก็บเห็ด เพิ่นเจอก่อนหมู่นะคะ มีคน sample นะคะ พี่หยังก่อพี่อ้วนเป็นบ่ ซื้อหยังก่อค่ะ
แม่นค่ะ
พี่เม่นบอกค่ะเอาเก็บที่ล่ะแล้วก็ตัดขายเบิ้งน้ำเนี่ยค่ะวิวิธีการเก็บเห็ดของพี่เม่นนะคะ เขาเอาถุงมาเลย
ต้องทำท่าสวยๆนะ ตอนท่าเก็บอ่ะ ไหนเดี๋ยวยืมตะกร้าหน่อยดิ
เรา <laughs> การเก็บเห็ดของเรามันคือเห็ดขาลายสกู๊กซบ
ค่ะ
เก็บจังสี่เด้อค่ะเด้อ
ลูกลูกนี้ อันนี้ดอกมันออกจะบานไปนิดนึงแล้วอะค่ะ
อุ้ยมันกำลังอร่อยนะ
เอาจริงเหรอ
อือฮึ แล้วก็ตัดขาโอ้บ่ได้เอาถุงมือมาเนาะ
อ๋อเอามาค่ะแต่ยังไม่ได้ใส่
กะว่าจะลืมอยู่มีมีเหลือเฟือไหมคะ
อ๋อไม่พี่เอามาแค่คู่เดียว
<laughs>
ไม่ค่อยมีน้ำใจ
ไม่ค่อยมีน้ำใจนะ พี่เม่นเราเราเก็บเห็ดนี่คือเจ้าถิ่นนี่คือไกด์ของเรานะคะจะพาเราไปค่ะ
อ่า ไกด์ของเราไว้
คือพวกขากลับจังเก็บ
เอาลวด
มันสีขาด เอ้ยมันสีมุน เสื้อเฮานี่
ลัว
นี่คือเห็ดน้ำหมากสวยนะคะเนาะ
สวยเหมือนคนเก็บค่ะ
น้องน้องน้องอะไรยังเกาะฮะ
อ้ออ้อหรือคมคายก็ได้ค่ะเออ
ป่าเห็ดค่ะป่าเห็ด บรรยากาศใบเฟยอะอย่างสุดสวย ป่านี้มันต้องมีสไตล์ซบสิ เรามาลุ้นกันนะคะว่าจะมีไหม นี่คือ อุ้ย มีม้าด้วยค่ะพี่น้องคะ เออ จับไว้ จับไว้ นี่คือเห็ดไรคะ เราจะไม่ใช้มือนะคะ แต่เราจะใช้เหยียบ เห็ดผีเบื่อสกุกซบสกุกซบ สร้างภาพนิดนึง แก่แล้วค่ะ บลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ แส ป๊าดเจอสั้นซบดอกสั้นซบดอกแรก สั้นซบดอกแรกใหญ่มาก เอาค่ะเอา เบิงเบิงเบิง เอาไม่ได้ ฮะ มันเปียกเนาะ บลูเบอร์รี่ดกๆเลยค่ะ ใบเริ่มจะเปลี่ยนสีจังหน่อยนี่โลนเด้อค่ะเด้อ มีแต่ป่าบลูเบอร์รี่หมดเลย ฮะ เบ้ยเบิ่งบลูเบอร์รี่ลูกใหญ่ๆ มาแก่แล้วค่ะเพชรจีเอาแต่ เห็ดโคนเห็ดโคน จักแม่นเก็บเห็ดหรือว่าเก็บผลไม้แล้วค่ะ เพื่อหน้าเด็กของเรา มาค่ะมา เหตุผลที่เขาปิด ปิดตามาเพราะอะไร บ่ให้หมาเขาน้ำเขาตาหรือว่าตกใจ ปื้อปอบาน ทั้ง ทั้งปลาเลยค่ะพี่ ลังแหลลังแหลตะโกนเห็ดกอค่ะ
ตัวนี้เห็ด
ขา พานค่ะ ใส่ตะกร้า ดอกใหญ่เอาบ่คะ เห็ดลังแหล่ค่ะ ดอกบ่งามค่ะ ถือกินไปหมดก่อน ว่าเป็นฝูงเลยค่ะ แสดงว่าแซ่บแห้งเด้อค่ะนี่ มาเอาเห็ดลังแหล่เอาต่อไอแต่เธอ พี่น้องค่ะเขาเห็นโคตรพ่อโคตรแม่เห็ด เอาตัวนี้บ่แม่นโคตรพ่อโคตรแม่เห็ดมันคือ เป้าติโถ เห็ดอีหยังล่ะเธอใส่ซบ ปาด มักใหญ่เลยค่ะ อยากเจอแบบนี้นุ่มๆจักมือโอบนี่คะ หนึ่งมือ สองมือสามมือสี่มือบุ้ยเบิ่งพี่น้องคะ ต้นใหญ่ก็แขนข่อยค่ะ ฝ่ามือเด้อค่ะ หนึ่งฝ่ามือ สองฝ่ามือสามฝ่ามือค่ะ ปลาเห็ดลังแหล่ค่ะ พุ่นกะเห็ด พี่กะเห็ด โน่นกะเห็ด ก็จะเบิ่งค่ะ จะตัดอย่างนี้ มีหนอน แต่ว่าดอกสวยงามดอกกำลังแสบค่ะ ว่างเลยค่ะ มื้อนี้สิแกงเห็ดนำ้หมากเห็นปะตัวนี้กำลังหนุ่ม เอาได้ ตัวนี้ขา ขามีหนอน ดอกเอาได้
นั่นล่ะค่ะคลิปนี้เพชรขอฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อเจอกันคลิปหน้านี่ก็คือบรรยากาศป่าเห็ดของพวกเราค่ะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีเห็ดนำ้หมากเนาะค่ะเนาะเป็นตัวพระเอกเป็นตัวนำจั่งซี้นะคะ ส่วนเห็ดผึ้งหวานกับเห็ดผึ้งขาลายจะบ่หลายค่ะ ดังนั้นเราก็เลยจำใจต้องเอาเห็ดนำ้หมากนั่นล่ะค่ะมาแกง เจอกันคลิปหน้าค่ะ มาเบิ่งว่าเพชรสิพาเพื่อนๆไปเลาะแถวใดในนอร์เวย์เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ